โรคลำไส้แปรปรวนจะเป็นโรคเรื้อรังอาจเป็นปีๆ หรืออาจเป็นตลอดชีวิต เป็นโรคที่ไม่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมแม้จะเป็นมาหลายปี และไม่ทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิต แต่เป็นโรคที่สร้างความรำคาญ ผู้ป่วยจะวิตกกังวลมากกว่า ว่าทำไมโรคไม่หายเสียที แม้ได้รับยารักษาแล้วก็ตาม โรคนี้ถือเป็นโรคลำไส้ที่พบบ่อยมากที่สุดโรคหนึ่ง ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไม่มาก อาจไม่เคยไปพบแพทย์เลยด้วยซ้ำ แต่ในบางรายก็อาจมีอาการที่รุนแรงขึ้น จนเป็นปัญหาได้เช่นกัน
Big Story วันนี้ครับพูดถึงเรื่องของโรคลำไส้แปรปรวนนะครับชื่อก็บอกแล้วว่ามันแปรปรวนนะครับคุณอาจจะเคยมีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมในท้องหรือบางทีก็อยากจะเรอปล่อยลมออกมาครับหรือว่ามีอาการท้องเสียสลับกับท้องผูกกันนะครับบางครั้งก็ทำให้เราสับสนว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันแน่นะครับทั้งที่บางคนก็ดูจากภายนอกแล้วสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีและบางคนก็ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับอาจารย์แพทย์หญิงศุภมาสเชิญอักษรครับจากสาขาวิชาโรคทางเดินอาหารและตับภาควิชาอายุรศาสตร์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับโรคลำไส้แปรปรวนนะครับมันจะเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรก็ถ้าตอบตามตรงก็ต้องบอกว่ายังไม่ทราบ
ครับ ครับ
แต่เขาพบว่า
อ่า อืม
มีหลายปัจจัยที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นลำไส้แปรปรวน
ครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เขาอาจจะเคยมีการติดเชื้อในลำไส้นำมาก่อน
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียที่เคยอยู่ในลำไส้เรา แล้วก็ทำให้มี
อืม
อืม
อาการ
ครับ
คนคนนั้นมักจะมีประวัติส่วนตัว เช่นมีความเสี่ยงส่วนตัวว่าเอ้
ค่ะ
ฮะ
ยเขาอาจจะเคยมีการเจ็บป่วยสมัยในแบบเด็กๆมาก่อน
ครับ
มีโรคมีเกี่ยวกับความเครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ก็จะมีปัจจัยที่ทำให้เขามีโอกาสที่จะกลายเป็นลำไส้แปรปรวนตอนที่เขาโตขึ้นมาได้ค่ะ
ฮะ
อืมค่ะ
อืมฮะ
แล้วอย่างอาการนะคะอาการของโรคแบบนี้จะเป็นยังไงคะมีอะไรที่จะแสดงให้เห็นชัดเจนบ้างว่าเฮ้ยคนมีความเสี่ยงจะเป็นโรคนี้อะค่ะ
อาการที่เด่นๆของลำไส้แปรปรวน
ครับ
เราจะเรียกว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวน อันดับแรกเนี่ยคนไข้ต้องปวดปวดท้อง
ค่ะ
อืม
อ่าต้องมีอาการปวดท้องเป็นอาการเด่น
ครับ
ค่ะ
โดยที่อาการปวดท้องนั้นเนี่ยจะมาพร้อมๆหรือว่ามาใกล้เคียงกับอาการขับถ่ายที่ผิดปกติ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบท้องผูกหรือ
ค่ะ
ครับ
แบบท้องเสีย
อืมค่ะ
และคนไข้กลุ่มนี้อาการปวดท้องมักจะดีขึ้นเมื่อเขาได้ขับถ่าย
อืม
อืม
อ่ายก
อืม
ค่ะ
ตัวอย่างเช่น
ครับ
ไม่ถ่ายท้องมาหลายๆวันแล้วมีอาการปวดท้องพอได้ถ่ายปุ๊บเนี่ยอาการปวดท้องนั้นหายไป
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะจำเพาะของคนไข้ที่เป็นลำไส้แปรปรวนนะคะ
ครับ
อืม
มักจะดีขึ้นนะคะใช้คำนี้แต่ว่าบางส่วนอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้แต่ว่าอาการปวดท้องนั้นจะมาใกล้ๆกับการขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม อืมนะครับแล้วอาการของโรคนี้มันแตกต่างจากอาการท้องเสียหรือว่าอาการท้องผูกรวมไปถึงกระเพาะอาหารยังไงบ้างมันบางที
อืมค่ะ
พอพูดปวดท้องเนี่ยคนไข้บางทีเขาก็จะแยกไม่ค่อยออกเพราะมันก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันหมด
อ่าถ้าเป็นกลุ่มท้องผูกเรื้อรังพวกนี้จะไม่มีปวดท้อง
ครับ ครับ ครับ
นะคะหรือท้องเสียเรื้อรังพวกนี้ก็จะไม่มีปวดท้องเช่นเดียวกันหากเป็นกลุ่มซึ่งเป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยอาการปวดต้องเป็นลักษณะของปวดแบบที่มาจาก
ครับ ครับ อืม
ท้องส่วนบน
อืม
ดังนั้นตำแหน่งที่ปวดจะเป็นตัวบอกได้ว่าเขาควรจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าจะเป็นลำไส้แปรปรวน
ครับอืม อืม อืม ครับ
ลำไส้แปรปรวนเนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ลำไส้ดังนั้นปวดเนี่ยอาจจะเป็นตรงกลางท้องหรือว่าเป็นด้านล่างมากกว่าที่จะเป็น
อืม
อืม
ด้านบนนึกออกไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่กลุ่มพวกนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มี
อืม
การดำเนินโรคหรือการกำเนิดโรคที่ใกล้เคียงกันเขาอาจจะเกิดร่วมกันก็ได้คือ
อืม
ค่ะ
มีลำไส้แปรปรวนร่วมกับมีโรคกระเพาะอาหารร่วมด้วย
กระเพาะด้วย
อืม ค่ะ
ใช่
อืมครับ
เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงคะ คำว่าอาการปวดเนี่ยค่ะ เอ่อ อันไหน อย่างเช่น ปวดมาตลอดเลย แล้วก็ หรือว่ามีอาการปวดก่อนจะถ่ายคะ ความหมายที่อาจารย์แนะนำอะค่ะ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะอาจารย์สมัยก่อนเขาพูดว่าปวดแล้วต้องดีขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อเขาได้ถ่ายแต่ว่าเมื่อเรามีข้อมูลมากขึ้นหรือเราดูคนไข้กลุ่มนี้เยอะขึ้นเราพบว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายแล้วเขาอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้ดังนั้นมันเลยต้องมีเกณฑ์ที่ใช้ใน
อืม
ค่ะ
การวินิจฉัย
อืม
ว่าเอ้ยคนไข้กลุ่มไหนบ้างที่เราจะคิดถึงว่าเขาน่าจะเป็นลำไส้แปรปรวนได้ดัง
อืม
ครับ
นั้นเกณฑ์ที่เขาจะบอกคือ
อืม
ระยะเวลาที่เป็นต้องนานพอ
อืม
ค่ะ
ในแต่ละครั้งที่เป็นหรือว่าระยะเอ่ออย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นหนึ่งสัปดาห์ต้องเป็นอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะโดยที่อาการดีขึ้นเมื่อเขาได้ขับถ่ายหรือมาใกล้ๆกันโดยที่
อืมค่ะ
ครับ
เขาต้องไม่มีสัญญาณอันตรายเราถึงจะสามารถให้การวินิจฉัยได้เพราะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่คุณถามมาสักครู่เนี่ยนะคะพบว่า
ครับ ครับ
มันแยกไม่ออกกับพวกที่เป็นมะเร็งหรอกค่ะ
อืม
อืม
อ่าเราจะบอกได้ว่าเอ้ยเราจะมั่นใจในการวินิจฉัยว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นลำไส้แปรปรวนแน่ๆก็คือ
ครับ ครับอืม
เขาต้องไม่มีสัญญาณอันตราย
ค่ะ
อืม
สัญญาณอันตรายหมายถึงอะไรบ้างโดยส่วน
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ก็คือเอ่อต้องไม่มีน้ำหนักลดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ขับถ่ายที่ออกมาต้องไม่มีมูกหรือไม่มีเลือดปนออกมานะ
อืม
ค่ะ
ครับ
คะ การปวดท้องเนี่ยต้องไม่หลับไปแล้วถูกปลุกขึ้นมาให้ตื่นเพราะว่าปวดท้องรุนแรงนึกออก
อืม
อืมค่ะ
อืม
ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อาการบางอย่างเนี่ยต้องถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีต้องตรวจเพิ่มเติมก่อน
ๆครับ
อืมค่ะ
อืม
หรือถึงแม้ว่า จะไม่มีสัญญาณอันตรายแต่ว่ามาเป็นโรคนี้ตอนอายุมาก
อืมค่ะ
อืม
อ่าอายุมากหมายถึงอาจจะเกินห้าสิบปีพวกนี้
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเขามีความเสี่ยงตามอายุอยู่แล้ว
อืม
เราจะมั่นใจได้ว่าเขาไม่เขาเป็นลำไส้แปรปรวนเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องตรวจเพิ่มเติมนึกออกไหมคะ
อืมค่ะอ้าว
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าอายุเยอะ
ครับ
ๆ แล้วแบบให้ระวัง แปลว่าโรคเนี้ยค่ะ มักจะเกิดในช่วงอายุช่วงไหนมากที่สุดคะ?
ค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้ที่จะเป็นลำไส้แปรปรวนมักจะเป็นอายุน้อย
อืมอา
อืม
วัยรุ่นถึงวัยต้นกลางคนประมาณนี้โดย
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่เขาพูดว่ามักจะเป็นก่อนอายุสักประมาณสี่สิบปีเราจะเจอบ่อยนะคะถ้า
ค่ะ
อืม
เป็น หลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีประวัติในอดีตที่เคยเป็นเป็นหายหายมาก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาการมากำเริบช่วงที่อายุมากขึ้นนึกออกไหมคะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้ามาเริ่มเป็นตอนอายุมาก
ครับ
ให้ระวังโรคทางกายไว้ก่อน
ครับ
เช่นมีอะไรไปขวางแล้วทำให้เกิดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
อืมค่ะ
นอกจากเป็นตอนอายุมากแล้ว ถ้าใครที่เริ่มเป็นตอนหนุ่มสาวเนี่ยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ววัยหนุ่มสาวน่าจะเป็นวัยที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทำไมพบโรคนี้ในหนุ่มสาวบางกลุ่มได้อะครับ พฤติกรรมการใช้ชีวิตเกี่ยวไหมครับ?
เอ่อ อาอาจจะมีก็อาจจะมีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เป็นจะอย่างที่บอกเนี่ยค่ะอันนึงที่มักจะเป็นปัญหาหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของ
ครับ
มีความไวหรือมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นเช่นคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยมีอะไรมากระตุ้นนิดหน่อยเนี่ยในในในความที่เราอดทนเนี่ยใช้คำนี้แล้วกันนะคะเราไม่มี
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ความกังวลเราไม่มีเรื่องอื่นในชีวิตเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
อาการอาจจะไม่มี
อืม
อืม
แต่ในกลุ่มคนซึ่งมีความเครียดในชีวิตไม่ว่าจะจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่มักจะกระตุ้นให้มีอาการดังนั้นส่วนใหญ่
ครับ อืม
คนหนุ่มสาวเนี่ยมักจะเวลาไม่เคยเจอกับความเครียดหรือว่ามีการตอบสนองหรือว่ามีการแก้ไขปัญหาชีวิตอะไรที่ไม่ดีเขาจะตอบสนองโดยอาการทางอื่น
ครับ
อืมค่ะ
เป็นการแสดงออกทางอื่นในส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
อืม ค่ะ
นอกเหนือไปจากความผิดปกติที่อยู่ในลำไส้เองเช่นเขาอาจจะพบว่ากลุ่มพวกนี้อาจจะมีการบีบตัวของลำไส้ที่ผิดปกติแล้วไปบวกกับความไวต่อการบีบตัวอันนี้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียในลำไส้ในถิ่น
อืม
ค่ะ
ที่อยู่ของมันอาจจะตามหลังการได้ยาฆ่าเชื้อก็ได้ยาปฏิชีวนะนะคะหรือว่าเป็นตามหลังการเคยติดเชื้อในลำไส้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ แล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าอาการต่างๆของคนที่เป็นโรคพวกนี้อะค่ะ เกิดจากอาหารบางชนิดที่ไปกระตุ้นให้เขามีอาการท้องเสีย
ตัวอาหารเองเนี่ยนะคะตามข้อมูลไม่ได้พบว่าเป็นเหตุ
ค่ะ
ให้มีให้เป็นโรค
ค่ะ
อืม
แต่คนที่เป็นโรคแล้วด้วยสาเหตุอื่นๆด้วยปัจจัยอื่นๆที่กล่าวมาสักครู่นี้อาจจะถูกกระตุ้นด้วยอาหารบางอย่าง
ครับ อืม อืม
ค่ะ
บางคนจะรู้เลยว่าอ๋อถ้ากินอันเนี้ย
อืม
อาการเขาจะแย่ลง
ค่ะ
อืม
อ่าก็คือถูกกระตุ้นด้วยอาหารได้แต่ว่าตัวโรคไม่ได้ถูกไม่ได้เริ่มต้นจากการกินอาหารอันนี้แล้วกลายเป็นลำไส้แปรปรวนแต่หากเป็นแล้วถูกกระตุ้นด้วยอาหารบางชนิดซึ่งต้องสังเกตว่าตัวเองถูกกระตุ้นด้วยอะไรแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงอันนั้นไป
อืม ครับ อืม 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 อืม
อืม ไม่ได้แบบจำเพาะเจาะจงว่ากินปลาร้าส้มตำแล้วจะเป็น อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ได้จะไม่เกี่ยว
อาจจะไม่เกี่ยว
อืม
อาจจะไม่
อ๋อค่ะ
อา
เกี่ยวค่ะ
บางคนอาจจะมีความอ่อนไหวกับอาหารบางประเภท ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของตนเองด้วยแหละว่าต้องสังเกตถ้า
ที่จะต้องสังเกตถูก
ซึ่งแต่ละคน
เราจะมีอาการ
ต้อง
อาจไม่เหมือนกัน
ถูกต้องใช่เลยค่ะ
อืมค่ะ
อืม นะฮะ อาการต่าง ๆ ของโรคนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ไปหาคุณหมอนะครับ มันจะพัฒนาความรุนแรงของโรคไปได้ไหมครับ?
ถามว่าพัฒนาได้ไหมความรุนแรงพัฒนาได้แต่
อืม
ข้อดีของมันนะคะของลำไส้แปรปรวนนี่คืออ่าความรุนแรงอาจจะเยอะ
ครับ อืม อืม
แต่ไม่กลายเป็นมะเร็งคน
อ
อา
ไทยหรือคนส่วนใหญ่มักจะกลัวว่าเอ้ยอาการ
ืม
อืม
ปวดท้องเรื้อรัง
อืม
ค่ะ
ถ่ายท้องเสียเรื้อรังหรือท้องผูกเรื้อรังเนี่ยเขาจะเป็นมะเร็งมากกว่าประชากรทั่วไปหรือเปล่าพบว่าไม่
ครับ อืม
ค่ะ
ได้มากกว่านึกออกไหมคะ
ครับอืม
อืมค่ะ
โอกาสในการเป็นมะเร็งเนี่ยเท่ากับประชากรทั่วไป
ครับ
ค่ะ
หรือเท่ากับความเสี่ยงในครอบครัวของคนไข้คนนั้นๆเองนึกออกไหม
อืม
ค่ะ
คะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วตัวในการรักษาโรคนี้อะคะ มีความยากง่ายในการรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
อืม
อืมความยากง่ายเหรอคะเอ่อค่อนข้างมีความแตกต่างกันในคนไข้แต่ละคนโดยปกติ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดก่อนนะคะนอกจากอาการในลำไส้แล้วเนี่ยนะคะเขาคนไข้กลุ่มเนี้ยอาจจะมีอาการนอกลำไส้ด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วบางทีเราจะพบว่าเอ้ยปวดท้องอย่างเดียวแล้วมีท้องผูกท้องเสียอย่างเดียวบางทีเราจะพบว่าเขามีปวดศีรษะเรื้อรังด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
หือ
อ่ะมีปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังอ่าใช่ค่ะเพราะว่า
ไปถึงตรงนู้นได้เลย ครับ
ค่ะ
เนื่องจากมันเป็นกลไกที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดความกังวลส่วนหนึ่งที่ทำให้มีอาการหลายระบบและสามารถ
อืม ค่ะ
อืม
มีอาการนอกลำไส้ได้ด้วยนะคะ
อืม
อืม
บางทีบอกเลยว่าปวดหัวมาพร้อมๆกับปวดท้องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยบางทีเรารักษาเราไม่รักษาเฉพาะลำไส้อย่างเดียวเราอาจจะ
ค่ะ
อืม
ต้องรักษาอาการนอกลำไส้ร่วมด้วยนะคะ
อืมค่ะ
อืม
เวลาเรารักษารักษาอย่างไรบ้างส่วนใหญ่มักจะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือการปรับพฤติกรรม
ครับ
ค่ะ
นะอันที่สองคือการใช้ยาซึ่งการใช้ยาก็จะเป็นการใช้ยามีหลายๆกลุ่มส่วนใหญ่มักจะแยกว่าเป็นยาที่ออกฤทธิ์ที่ลำไส้โดยตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือเป็นยาที่ไปปรับเรื่องต่อความคิดความอ่านหรือเป็นการปรับเรื่องของการหลั่งของสารสื่อประสาทที่อาจจะมากเกินไป
อืม อืม ครับ
นะคะใน
อืมค่ะ
อืม
แง่ของการปรับพฤติกรรมมีอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออันที่หนึ่งก็คือพยายามใช้วิธีจัดการกับความเครียด
อืม
ค่ะ
ให้ได้ดี
ค่ะ
ครับ
นะคะอาจจะต้องบางบางรายอาจจะต้องไปคุยกับจิตแพทย์ซะด้วยซ้ำไปนะคะว่าเราจะสามารถจัดการกับความเครียดแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง
อืมอืม ครับ
อืม
อันถัดไปที่เขามักจะพูดถึงกันเป็นประจำคือเรื่องอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะคะว่าเราจะหลีกเลี่ยงอาหารอะไรหรือควรจะเลือกรับประทานอาหารอะไรแล้วทำให้อาการนี้เขาดีขึ้น
อ
อันนึงที่ที่
อืม
ืม
ดีมากๆก็คือสังเกตว่าอาหารอะไรหรือเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้เรามีอาการมากขึ้นให้หลีกเลี่ยงนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แต่เผอิญบางคนไม่รู้เลยเขาก็อาจจะมีการพูดถึงอาหารกลุ่มนึง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชื่อย่อเนี่ยมันจะเป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษนะคะเป็นตัวย่อก็คือ
ครับ
FODMAP เผื่อ
ค่ะ
อืม
เราลองไปหาอ่านดูชื่อเต็มของมันก็จะเป็น
ครับ
fructo oligo poly disaccharide and polyol นะคะ
ครับ
โอ้ ค่ะ
ในอาหารกลุ่มนี้
ครับ
ถ้าประเภทที่มี FODMAP สูงๆจะ
ค่ะ
อืม
กระตุ้นทำให้เรามีอาการมันก็จะมีทั้งผักมีทั้งผลไม้มี
ครับ
ค่ะ
เครื่องดื่ม
อืม
ค่ะ
มีธัญพืชบางอย่างบาง
ค่ะ
ครับ
ชนิดก็อยู่ในกลุ่มซึ่ง FODMAP ต่ำซึ่งเราอยากได้อาหารซึ่ง
อืม
FODMAP ต่ำอันนี้
ค่ะ
ครับ
พูดได้ไม่หมดนะคะเพราะว่ามันค่อน
อืม
เยอะ
ข้างเยอะใช่ค่ะถ้างั้น
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะเลือกในแง่ของเรื่องอาหารเนี่ยคืออันที่หนึ่งดูว่าตัวเองไวกับอะไร
ค่ะ
อืม
ให้หลีกเลี่ยงสิ่งนั้น
อืม
ครับ
ถ้าไม่รู้ลองไปดูอาหารที่มี FODMAP ต่ำๆ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวอย่าอย่าคิดว่าอย่าไปให้ความกังวลกับเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
ค่ะ
เพราะยิ่งถ้าเราใส่ใจกับมันมากเราคิดว่าอุ๊ยตายแล้ววันนี้ฉันจะกินอะไรดีไม่มีอะไรกินเลยอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะความเครียดมันอาจจะเกิดมากขึ้น
<chuckles>
อ๋อ
กลายเป็นเครียด
ดังนั้นอะไรอืม
ซ้ำเครียดไปอีก ครับ
เวลาเรากินอะไรแล้วเราแย่ลงเนี่ยอัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นี้เป็นอันที่บอกได้ดีที่สุดคิดว่าจะเป็นส่วนนี้นะคะ
อืม
อืม
ครับ
ส่วนชนิดของยาถ้าอาการมันรบกวนมาก
อืม
ค่ะ
คงไม่สามารถแค่ปรับพฤติกรรมอย่างเดียวได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายเรื่องการจัดการความเครียด
อืม ครับ
อาจจะต้องพิจารณาเรื่องยา
ครับ
อืม
เรื่องยาเนี่ยเราจะแบ่งเด่นๆเป็นสามกลุ่มนะคะอาจารย์ก็อันที่หนึ่งก็คือการ
ครับ
จัดการกับเรื่องปวด ก็จะมี
ครับ
อืม
ยากลุ่มซึ่งเป็นยาแก้ปวด
ค่ะ
อืม
มีทั้งออกฤทธิ์ที่ลำไส้โดยตรง หรือเป็น
ค่ะ
ครับ
ออกฤทธิ์ที่การหลั่งของสารสื่อประสาทก็มี
อืม
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ลำไส้แปรปรวนมีหลายชนิดอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
บางคนเด่นท้องผูก
ค่ะ
บางคนเด่นท้องเสีย
อืม
บางคนไม่รู้เลยแหละเช้านี้อาจจะเสียอีกสองวันอาจจะผูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นเราก็จะไปจัดการถ้าท้องผูกมักจะเป็นยาระบาย
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีหลายกลุ่ม
อืมค่ะ
บางคนก็อาจจะเหมาะกับบางกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นชนิดที่เป็นท้องเสีย ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ยาหยุดถ่าย
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
นึกออกไหมคะเนาะประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็บางทีพวกลมเยอะหรืออาจจะมียาบางกลุ่ม เช่นเป็นยาโปรไบโอติกที่มีคนพูดถึง
ค่ะๆ เออ
เพราะว่าพบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียในลำไส้
อืม
ดังนั้นการใช้โปรไบโอติกซึ่งเป็นแบคทีเรียตัวดี
ค่ะ
พูดง่ายๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไปจัดการจัดระเบียบของ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบคทีเรียในลำไส้ในบางรายก็ได้ผล
อืม
อืม
นะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ทุกราย
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์
ครับ
เอ๊ะ แล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันจะเด่น อย่างเช่นแบบบางคนจะมีอาการท้องอืดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่ในกลุ่มพวกนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ
โรคนี้ด้วยไหมคะ
ถ้าอืดอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
คือท้องอืดเป็นอาการของลำไส้แปรปรวนได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอืดอย่างเดียวที่ไม่ปวดเลย อาจจะต้องคิดถึงโรคอื่นไว้ด้วยส่วนหนึ่งนึกออกไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า อาการหนึ่งที่มีคือท้องเสียด้วย ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการท้องเสียจะสามารถแยกแยะได้ไหมว่าท้องเสียที่เกิดจากอาการลำไส้แปรปรวนกับท้องเสียที่เกิดจากสาเหตุอื่น ๆ อย่างเช่น อาหารเป็น อย่างเงี้ย มัน มัน มันจะแยก
มันแยกกันได้ค่ะเพราะว่าเราจะบอกว่าเขาเป็นลำไส้แปรปรวนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ระยะเวลาที่เป็นต้องนานพอ
ค่ะ
อืม
เป็นอยู่นั่นแล้วไม่หายสักทีนึงยิ่งเป็นนานโอกาส
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นโรคร้ายแรงยิ่งน้อย ดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ยในตามเกณฑ์เขาบอกว่า
ครับ
คุณต้องเป็นโรคนี้เกิน คือมีอาการแบบเนี้ย
ค่ะ
อา
ปวดท้องและสัมพันธ์กับการขับถ่ายเนี่ยต้องเกินหกเดือนนึกออกไหมคะ
ครับ อ๋อครับ
อืมค่ะ
กลุ่มที่เป็นลำไส้อักเสบนะคะ
ค่ะ
จากการกินอาหารอะไรบางอย่างเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นแบบเฉียบพลันแล้วหยุด
ครับ
ค่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วเราก็มีช่วงที่เราสบายดี
อืม อ๋อ
อืม
หลายๆเดือนเลยอะไร
ค่ะ
อา
เงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นลำไส้แปรปรวนพวกนี้มันมักจะเป็นเป็นหายหาย
ค่ะ อืม
อ้อ
และต้องเป็นต่อเนื่องกันในช่วงเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ระยะเวลาต้องนานพอ
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าไม่นานนี่เรามักจะกลัว
อืม
ค่ะ
คนไข้บางคนบอกว่าเป็นนานแล้วจะกลัว
ครับ
แ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าหมอเนี่ยเวลาเป็นนานๆแล้วไม่เป็นอะไรสักทีนึง
ครับ
คือก็แบบโอ๊ยรบกวนชีวิตประจำวันจังเลยค่ะไม่หายค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรคือไม่ผอมไม่อะไรเงี้ย
อา ครับ ครับ
พวกเนี้ย
อืม
เราสบายใจละนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วการกินยาพวกนี้การรักษาโรคนี้มีโอกาสหายไหมคะอาจารย์
ถามว่ามีโอกาสหายไหมถ้าก็ต้องตอบว่ามีโอกาสหาย
ครับ
ค่ะ
บางทีแต่ว่าตามธรรมชาติของมันเนี่ย <laughs> เราพบว่ามักจะเป็นเป็นหายหาย
อืม
อืม
เวลามีเขาตามไปในอนาคตเนี่ยพบว่าคนไข้ส่วนหนึ่งอาจจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางส่วนจะคงเดิมก็คืออยู่อย่างนี้แหละมี
ค่ะ อืม
อืม
ช่วงที่ดีบ้างมีช่วงที่แย่บ้างเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตาม ชีวิตของเขาบางคนเปลี่ยนงาน
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
บางคนเปลี่ยนจะสอบอย่างเงี้
อืม อะฮะมี
อืมค่ะ
ยค่ะหรือเปลี่ยนที่อยู่
ความเครียด ครับ
ค่ะ
หรือไปเที่ยวต่างประเทศบางที
ค่ะ
อืม
พวกนี้มันจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงเขาก็จะอาการก็จะขึ้นขึ้นลงลงต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางคนถ้าชีวิตมันดีมาก
ครับ
ค่ะ
เขาสามารถจัดการได้พวกนี้มีโอกาสหายขาดได้
อืม
อ
ใช่ค่ะ
อืม คืรับ
ม
คนที่เป็นอาการนี้ลำไส้แปรปรวนควรจะต้องมียาอะไรประจำติดตัวเอาไว้ไหมครับ?
อ่าเรามักจะให้ดูความรุนแรงของตัวเองเป็นหลักเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเวลาเขาเป็นเขาเป็นนานเนี่ยเขาจะรู้ว่าเอ้ยมีอะไรบ้างที่จะเป็นตัวกระตุ้นเขาดัง
อืม
ค่ะ
นั้นการมียาไว้ซึ่งเป็นยาบรรเทาอาการแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่มียาที่แบบกินทุกวันแล้วแบบชีวิตนี้สบายดีทุกวัน
อืม ครับ
ค่ะ
อาจอาจจะเริ่มมีนะคะเพียงแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับการกินเป็นครั้งคราวดังนั้น
อืม
อืม
คนไข้ส่วนเนี้ยพอเป็นเรื้อรังเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเมื่อไหร่
อืม
ที่มีเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือมีอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่ามันจะกระตุ้นให้มีอาการอาจจะต้อง
ค่ะ
ครับ
มียาเพื่อบรรเทาอาการเป็นครั้งครั้งน่าจะดี
อืม ค่ะ
อืมครับ
กว่า
ก็แปลว่าโรคนี้ไม่จำเป็นต้องกินยาทุกวัน
ไม่จำเป็นค่ะ
อืมครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติมีอาการล่ะคะ เราจำเป็นต้องกินนานแค่ไหนคะ?
ถ้ามีอาการก็กินจนอาการดีขึ้นแล้วเราสามารถหยุดยาได้
อืม ครับ
อืม ค่ะ
พยายามจะนึกแทนคนที่เป็น เพราะไม่เคยเป็นโรคนี้
ไม่เป็นก็ดีแล้วค่ะ
อาการ ดีดี ดีแล้ว ใช่ไหมครับ อย่าเป็นเลย คือถ้าเกิดว่าเป็นมันจะส่งผลรบกวนกับการใช้ชีวิตประจำวันเยอะมากมายแค่ไหนครับ หรือว่ามันก็ยังสามารถจะทำกิจวัตรตามปกติได้
ความรุนแรงของโรคลำไส้แปรปรวนมีตั้งแต่ไม่ต้องมาหาหมอจน
ครับ อืม
ค่ะ
กระทั่งต้องแอดมิดคือหมายถึงต้อง
โอ้ Admit
อืม
นอนโรงพยาบาลก็มีจนต้อง
ค่ะ
ครับ
ใช้ยาฉีดเนี่ยก็มีนึกออกไหม
อ้อ
ค่ะ
คะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่อดทนมักจะไม่ต้องมาหาหมอ
ค่ะ
อืม
แต่ประเภทคนที่มันก็ไม่เชิงอดไม่อดทนนะคะเพราะบางคนเนี่ยเขาอาการรุนแรงจริงพวกนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องใช้ยาเพราะฉะนั้นความรุนแรงมีตั้งแต่สามารถแค่ปรับพฤติกรรมแล้วดีขึ้นได้
อืม อืม
ค่ะ
อืม
หรือต้องใช้ยาหนึ่งชนิดสองชนิด
ครับ
ค่ะ
หรือใช้ยาที่เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มี
ค่ะ
นะคะบางนั้นบางทีบางคนเป็นแบบรุนแรงก็รบกวนมากเช่นเดียวกันทำให้ต้อง
อืม ครับ
อืม
อืม
ขาดงานเป็นเหตุให้เขาต้องขาดงานไปสอบไม่ได้เรียน
ค่ะ
อืม
หนังสือได้ไม่ดีเนี่ยพวกนี้มีได้
อืม
อืม
เลยค่ะ
ค่ะ
อา ครับ ก็วันนี้ได้รู้จักโรคนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ โรคลำไส้แปรปรวนครับ ถ้าใครเข้าข่ายว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปปรึกษากับคุณหมอดูนะครับ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากอาจารย์แพทย์หญิงศุภมาส เชิญอักษรครับ จากสาขาวิชาโรคทางเดินอาหารและตับ ภาควิชาอายุรศาสตร์ครับ มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ เช็คเคสวันนี้จะเป็นเคสเกี่ยวกับโรคอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันครับ